สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ นี่เป็นดอกคุณนายตื่นสายที่เราตัดเอาไว้สำหรับเตรียมส่งลูกค้าวันนี้ค่ะ สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ พอเรานำไปปลูกก็สามารถปลูกเป็นดอกไม้สีสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ ชื่นใจสุดๆเลยค่ะ ดอกไม้สดๆนะคะ เราปลูกไว้ที่บ้านเองนะคะ แล้วเราก็สามารถไปเก็บมาจัดแจกันที่บ้านได้นะคะ ก็แบบนี้เลยนะคะทำเหมือนยุ่งอย่างนี้ได้เลยนะคะ สีสวยๆนะคะ สนใจปลูกดอกคุณนายตื่นสายสีสวยๆแบบนี้เหมือนกันโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ค่ะ นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะคะ มีดอกไม้สวยๆที่บ้านเราเยอะแยะเลยค่ะ วันนี้ยงลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย